กลยุทธ์แนวทางแผนเทรดคู่สกุลเงิน USD JPY สกุลเงิน USD JPY นั้นเรามองว่าตลาดเป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้น เราจะให้ความสำคัญกับแนวรับ swing low ด้านล่าง แนวรับแรกนั้นจะอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบจุดศูนย์หนึ่งหนึ่ง แนวรับที่ สอง นั้นจะอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดสองเก้าหนึ่ง กลยุทธ์ในการเทรดนั้นเราจะดักคำสั่ง buy limit ที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบจุดศูนย์หนึ่งสาม เอส แอล อยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดเจ็ดหนึ่งศูนย์ ที พี อยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์เจ็ด วางคำสั่ง วางคำสั่งในส่วนของ buy limit ชุดที่ สอง จะอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดสองเก้าเก้า เอส แอล จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดศูนย์หนึ่งหนึ่ง ที พี จะอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดเจ็ดเก้า ชุดนี้เป็นแผนเทรดฝั่ง buy ในคู่สกุลเงินของ USD JPY